ข้อที่ สิบแปด ผลบวกคำตอบของสมการนี้ผลบวกคำตอบใช่ไหมอ่าของอะไรอ้าวมีเลขยกกำลังนี่หว่างั้นแปลว่านึกถึงอะไร ถ้าเลขยกกำลังปุ๊บนึกถึงเรื่อง exponential logarithm เลยนะครับที่เป็นยกกำลังติดตัวแปรแล้วยังไงต่อโอ้โหพี่ก้อนแม่งเยอะว่ะ ตัดปัญหาง่ายมากๆเลยจัดแค่ช็อตเดียวและทุกอย่างจะจบเลยทันที สังเกตก่อนนะสี่แปลงก่อนแปลงไปเลยได้
สองครับ
สองกำลังสองพี่เขียนอย่างนี้นะแล้วใส่วงเล็บไปก่อนนะ f ของอะไร สาม x ลบหนึ่งปะ
ยาว
ตรงนี้พี่ย้ายข้างมาก่อน บวกอยู่ย้ายข้างกลายเป็นลบเนาะลบหก สองกำลังเลยนะ สาม x ลบหนึ่งปะลบกลับเลยนะสองกำลังสี่ อันนี้พี่เปลี่ยนเป็นสิบหกก่อนก็ได้อ่ะสองกำลังสี่ได้สิบหก แล้วช็อตนี้ช็อตเดียวเลยจบหลุดทุกอย่างเลยถ้าน้องๆมองอย่างนี้เป็น มองยังไงอะพี่ ให้ a เท่าก้อนนี้
โอ้โห
ปัญหามันเยอะใช่ไหมจัดแม่งยับเลยพี่จิวแล้วก้อนเนี้ย
ทำไม
แล้วถ้าก้อนหน้าล่ะ
อีกแล้ว
a กำลังสองก็คืออะไรสองกำลังสอง f สาม x ลบหนึ่งป่ะอ้าวก็เราเพิ่มกำลังสองเข้าไปดิ จากตรงนี้นี่ ไหวพริบเลยข้อนี้ อ่ะถ้าได้อย่างนี้เสร็จเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร a กำลังสองลบหก a ลบสิบหก โอ้โหหวานเจี๊ยบ
โอ้โห
โอเคครับ เบียร์หวานเลย
ลบแปดลบ
อ่ะ คิดเลขต่อ
ทำไมข้อนี้ทำไม่ได้โจ บอกตัวเอง
ข้อนี้จะทำไม่ได้
พยายามให้ A อ่ะ pattern อย่างเงี้ยเจอบ่อยบ่อยบ่อยเลยอ่ะทุกปีเลยอ่ะอืม แยกสองเล็บ a ลบแปดกับ a บวกสอง จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ สิ่งที่พี่ได้ได้เป็น a เท่ากับแปดกับลบสองแทนค่ากลับ a ของเราคืออะไรนะสองยกกำลัง สาม x ลบหนึ่ง อันนี้แปด กับลบสอง พี่ขอเขียนอย่างนี้แล้วกันอ่ะ เขียนแบบเด็กขี้เกียจไม่ได้อีก คำถามของพี่พี่ถามเลยยอดฮิตเลย สองยกกำลังอะไรมีติดลบมีไหม
ไม่มี
ไม่มีก้อนหลังเอาไว้หลอกเด็กเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด นะครับให้ยกกำลังให้ตายไงก็ไม่ติดลบนะครับสองยกกำลังลบหนึ่งก็ได้ไม่ใช่ลบหนึ่งนะไม่ใช่ลบสองนะ คือหนึ่งส่วนสองนะโอเคงั้นเดี๋ยวแปลงฐานให้เท่ากัน
สองสาม
พี่จูก็จบละ จัดรูปอีกทีหนึ่งสองยกกำลังสามฐานเท่าไหมฐานเท่าตัด เพราะฉะนั้นพี่ได้เป็น f สาม x ลบหนึ่งเท่ากับอะไรสามครับ บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งครับอ่าถอด f นะ รอ
สี่ส่วนสามเท่ากับสองส่วนสาม
อ่าได้ละจบเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปเช็คคำตอบ นะครับ อย่าลืมตรวจคำตอบด้วยนะอ่ะบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งเสร็จแล้วนะ คราวนี้
หนึ่ง
พี่ไม่ใจจริง
บวกตัวลบตัวนะ เวลาถอด abs บวกตัวลบตัว ถอดฝั่งที่ไม่มี absolute นะครับ อ่ะ แล้วก็ตัวแปรฝั่งตัวแปรตัวเลขฝั่งตัวเลขครับ x จะได้ สี่ส่วนสามเนาะ กับ x ได้ ลบสองส่วนสาม คิดเลขต่อ จับมาทำอะไรกันนะ รวมกันได้สองส่วนสาม ตอบข้อนี้เลยหรือเปล่า ลองเช็คคำตอบก่อน อ่า ถ้าตัวคำตอบมันใช้ไม่ได้แปลว่ามันอาจจะมีสี่ส่วนสามด้วย
ผลบวก
แต่ลบสองใช้ไม่ได้ เขาบอกผลบวกเนาะ อ่า ผลบวก เพราะฉะนั้นอาจจะมีข้อสองไม่ก็ข้อสี่ แต่เราต้องไปตรวจคำตอบก่อนนะทุกครั้ง แต่ข้อนี้พี่ตรวจให้เลย มันใช้ได้ไหมอ่ะแป๊บนึงนะ
อ้าวบวกกันไม่ได้เอาเหรอคำตอบมาบวกกันเหรอ
ใช่ก็คำตอบบวกกันไง บวกกันได้
ได้สองส่วนสาม
ได้สองส่วนสามไงครับ โอเค แต่ว่าเมื่อกี้พี่บอกว่า อ่า เราตอบข้อสอง แต่พี่บอกว่าทุกครั้งอย่าเพิ่งรีบตอบ ต้องไปตรวจคำตอบก่อน หมายถึงว่า
เหี้ย
เอาตรงเนี้ยไปเช็คคำตอบ ถ้าเช็คแล้วมันไม่เท่ากัน ระวังโดนหลอก ถ้าเช็คแล้วมันไม่ได้ใช่ไหม มันมี choice ไหนที่มีลบสองส่วนสามกับสี่ส่วนสาม มี choice สี่ไง ระวังโดน เตือนไว้ก่อน ต้องตรวจคำตอบนะ ต้องตรวจนะ ย้ำ